เป็น
สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิว iPad Air 4 ครับผม ตัวนี้อาการชาร์จไม่เข้าครับ ชาร์จไม่เข้า <coughs> ลูกค้าเขาไป ชาร์จแบตแล้ว ช็อตครับผม ตอนนี้ก็ชาร์จเข้าครับเปิดติดปกติ
เลชิวเลชิวเลชิว
ครับผม ชาร์จแบตแล้ว
ชิว
เดี๋ยว ตอนนี้ผมชาร์จแบตจน 100% ไปแล้วครับ ใช้ได้ โอเค นี่ครับ โอเคครับผม ก็อย่างอื่นก็ใช้ได้ปกติครับ กล้องหน้ากล้องหลังเสียงลำโพงอะไรก็ปกติหมดเลยครับผมทัชสกรีนก็ปกติ ครับขอบคุณครับฝากร้าน Smile IT Service ด้วยนะครับ ใครโทรศัพท์มีปัญหา iPad มีปัญหาก็ มาหาเราได้ที่ Smile IT Service นะครับ ขอบคุณครับ